คลิปนี้พวกเราจะมาสร้างชื่อเสียงให้ดังที่สุด
MrBeast ก็มาเถอะ เดี๋ยวได้เจอมิสเตอร์ Roblox
ชื่อเสียงของพวกเราจะเยอะแค่ไหนไปรับชมกันเลย
ในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะพวกนายช่วงนี้ช่องเราอ่ะจะตกอับแล้วนะเว้ยเดี๋ยวเรามาทำการโด่งดังใน Roblox ก็ได้มา <laughs> โดยที่วิธีการโด่งดังในเกมนี้นะพวกนายนะเพียงแค่เรานั้น เอาโทรศัพท์กระแทกหน้า <laughs> ก็ดังแล้ว
โอ้โห
ว้าว
และฉันกด auto เลยไง
โอ้ย
เฮ้ยมันมีทุกคนครับ auto รถไฟอัตโนมัติแล้วก็ต่อสู้ลองกดดูนี่ไงใช้มือถือ
ว้าว
ตอนนี้ฉันกำลังจุ๊บผู้ติดตามอยู่เจ้ากบจุ๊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 บ
เราแค่ทำอันนี้ไปเรื่อยๆนะพวกนายนะเราก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไปนี่แหละการเล่นของเกมนี้ช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปถ้าได้เป็นคนดัง1วันจะทำอะไร
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500 Robux
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับ
ช่องจริงๆอะพวกเราทำแบบนี้บ้างไหมเอาโทรศัพท์มาเคาะหัว
เพื่อจะได้ยอดติดตามมากขึ้นทุกการหนึ่งติดตามเราจะเคาะหน้าหนึ่งที
และหลังจากนั้นพวกนายพอเรามีผู้ติดตามยังไม่ถึง100เลยเอ้ยมีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วว่ะ
โอ้ย
มันแค่ปลดล็อกให้ใช้อะกดติดตั้งได้ที่ขวาบนเลย
โอ้ยโอเคอ๋อขวาบอลมีโชว์ตรงนี้ด้วยทุกคนครับแค่นี้แหละทุกคนเราได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเพียงแค่แบบแป๊บเดียวเท่านั้นนะรวยแล้วว่ะและเหมือนว่าเขาจะพาเรามาตรงคอมด้วยพวกนายดูสิเราสามารถที่จะหาผู้ติดตามได้ในมือถือหรือจะเป็นในคอมก็ได้เลย
โอ้ย
ส่วนฉันขอในมือถือดีกว่าจะได้ถ่ายเที่ยวไงถ่าย vlog กับเจ้ากบ
ฉันก็คิดเหมือนกันเนี่ยและตรงนี้มันมีต่อสู้ด้วยอ่ะตะกอบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเกมแบบนี้มันต้องต่อสู้ด้วยเหรอแล้วมันจะต่อสู้แบบใด
แล้วมีตัวฉันอีกคนด้วยอ่ะดูดิ
เหมือนกับว่าเราต้องสู้กับตัวเองไหมพวกนายเนี่ยลองดูซิลองสู้ดู
ไม่อยากสู้เลยอ่ะเดี๋ยวตัวเองแพ้
อยู่ ดูนะครับว่าการสู้จะเป็นยังไงโอ้แข่งอะไรสดหรอ
โอ้ย
กดแบบนี้ไปทุกคนกดไปแบบนี้แข่งอะไรสดว่าใครดังที่สุด
โอ้ เราชนะ
นั่นแหละเราชนะตัวเองไปแล้วทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องลองแข่งคนอื่นดูนะทุกคนซึ่งแบบว่ามีหูระดับบอสด้วยนะคือใครกันนะคนดังอ่ะเหมือนว่าเขาจะพาเรามาทางนี้ได้เวลาเปิดสัตว์ใช่ไหมเปิดดูซิกดคลิกมาเปิด ได้สัตว์เลี้ยงเบคอนมาเป็นเพื่อน
ฉันได้เจ้าหนูเบอร์
ส่วนฉันต้องเก็บแชมป์ก่อนแชมป์ไม่พอ
อารมณ์ตอนนี้พอมีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมเหมือนมีเด็กวิ่งตามเราตลอดเวลา
เด็กวิ่งตามแล้วก็บอกพี่ฮะพี่ฮะจะไปไหนพี่
เหมือนมาขอลายเซ็นนะครับผมนี่เราก็วิ่งหนีเลยและในเกมนะพวกนายนั้นเราก็กดรับของได้เลยว่ามันมีทั้งหมุนและของรางวัลอย่าลืมกดรับกันด้วยดูสปินซิว่าจะมาทางไหนมาทางที่โอเค อันนี้
โอ้ยพวกนายในร้านค้ามีให้รับน้ำยาฟรีขวดนึงด้วยนะ
เฮ้ยนี่ไงน้ำยาฟรีได้เลยรับมาแล้วอันที่เราได้มาเมื่อกี้คือเป็นโชคไข่นะทุกคนครับคือเปิดไข่หายากได้ง่ายขึ้นกดใช้ไป
โอ้
ใช้ไปเลยถึงจะไม่มีประโยชน์ก็เถอะ
ใช้ไป
มันมีอยู่นะว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มไข่เนี่ยเดี๋ยวฉันลองสุ่มดูว่ารอบนี้จะดีขึ้นจริงไหมรอบก่อนได้เบคอนรอบนี้ต้องได้ของดีกว่าเดิมมา
โอ้โห ยถ้าอย่างนั้นจะขอไปสู้อัตโนมัติเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะเจ้ากบ
อุ้ย โอเคเมื่อกี้ฉันได้เนิร์ดมาระดับไม่ธรรมดาเป็นไงดีขึ้นจริงด้วยนะและหลังจากนั้นก็มาโทรศัพท์กระแทกน้ำเดิม ตอนนี้ฉันมีชื่อเสียงแบบเยอะมากเลยฉันจะมาสู้กับนายผู้ช่วยชีวิตบอกแล้วว่าคนดูฉันเยอะกว่านายแน่นอนฉันเทสด
สวัสดีครับสุดหีล่อ
โอ้ยคนดูฉัน 67,000เจ้ากบยังเยอะเลย
ว้าววันนี้มันระดับคนดังระดับประเทศเลยนะ60,000น่ะต่อจากคนสองที่เราสู้ได้คือไอโชสปีดนะครับผมดูสิ
ว้าว เฮ้ย นี่เราจะดังเทียบเท่าเขาเลยอ่ะ
แล้วสู้ได้เลยไหมอ่ะลองสู้ดูก่อนโอ้โหแล้วดูหน้าไอโชสปีด มาแข่งไล่กันเถอะไอโชสปีดฉันจะชนะคืน
ไอ้เจ้าว่าเขาควรเปลี่ยนชื่อเนี่ยไม่น่าชื่อไอโชสปีดน่าจะเป็นไอโชสเต็ปแล้วเนี่ยต่อยอย่างเดียวเลย
และคือเหมือนเราจะชนะระหว่างทำไมชนะรวดเร็วจังเลยอ่ะ
ชนะง่ายมากอ่ะ
คนต่อมาคือผู้ชายกล้ามทุกคนแสดงว่านี่เป็นช่องเกี่ยวกับฟิตเนสแน่เลยนะลองสู้ดูสิสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาไล่สดแข่งกับหนุ่มกล้ามนะทุกคนครับถึงแม้ผมจะไม่มีกล้ามแต่ผมก็มีความรักให้กับทุกคน
อ้าว เฮ้ย
มีความเหม็นเขียวให้กับทุกคนด้วย
เฮ้ย
แล้วโอ้โหโอ้ยเหมือนฉันจะแพ้เขาเหรอเฮ้ย
อ้าว
no ทำไมกันทำไมคนดูชอบนักกล้ามมากกว่าผมโอ้โหแพ้
นายจะแพ้ก็ไม่แปลกแล้วจะกบอ่ะชื่อเสียงนายยังน้อยกว่าเขาเลยกับก่อนหน้านี้
ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะไปทำให้ฉันมีชื่อเสียงมากกว่านี้แล้วก็มาสู้กับเขา เอ้ยเขามีให้เรามาตรงฟาร์มเนื้อหานี่หว่าเดี๋ยวเรามาดูซิโอ้ my god เป็นเหมือนสถานที่แห่งหนึ่งกดกระเป๋าดูแล้วก็กดตรงนี้ใส่น้องเนิร์ดไปใช่ไหมจะมีคนตัดต่อแล้วเนี่ยผู้สร้างเนิร์ดเหมือนจ้างงานผู้ตัดต่อเหรอ
อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอ่ะจะเกิบ
มีร้านค้าผู้สร้างด้วยทุกคนเราสามารถซื้ออ๋อได้ไงจ้างมาอยู่นี้ต่อได้ใช่ไหมถ้าเกิดมีเพชร
อุ้ยแล้วต้องการตั้ง600เลย
มันนี่คืออะไรด้านหลัง
อันนี้กดเก็บแน่
โอ้ เดาว่าถ้าเกิดว่าเขาทำงานเสร็จไอยอดทุกอย่างน่าจะมาอยู่ตรงนี้นะทุกคนแล้วเราก็มากดตรงนี้เพื่อเก็บนะครับแล้วดูเหมือนว่าชื่อเสียงผมนี่มา 20,000 แล้วทุกคนผมจะมาสู้กับนักกล้ามใหม่เอาใหม่นะนักกล้ามผมจะชนะคุณให้ได้รอบนี้
ไอ้เจ้ากบในเพิ่ง 20,000เองเหรอส่วนเนี่ยฉันกำลังจะแสน sub แล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ย ว่าทำไมนายสปูสโป๊จังเลย
ไอ้เดี๋ยวเอาโล่มาฝากนะเตรียมดูชื่อฉันได้เลยหลามคอสเพย์ไงชื่อช่อง
โอ้โหย
หลามคอสเพย์
เป็นชื่อที่สิ้นคิดสุดๆ
อ้าวไม่เท่
เพราะมันเป็นเกมแนวนี้ใช่ไหมทุกคนไหนดูซิว่าของเติมมีอะไรบ้าง
เฮ้ยเจ้ากบกำลังจะเอาจริงแล้ว
เราจะเทียบไม่ติดแล้ว
จะมีสัตว์เลี้ยงสุดเติมทุกคนครับโหแต่แพงมากเลยอ่ะอันถูกสุดคือ499เอาไว้ก่อนแต่ว่ามีแพ็คนี่หว่าทุกคนเป็นแพ็คที่เราจะได้ของ4อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเติม369ดูคุ้มดีเดี๋ยวเรามาซื้อเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้369หลังจากเราซื้อมาทุกคนครับยอดผู้ติดตามผมนั้นก็ขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่ามันมีคูณ2แล้วประมาณนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากไปโซนต่อไปทุกคนครับเราต้องมีแชมป์ 5,000 ทุกคนได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปปั๊มแชมป์
นี่ และฉันกำลังจะสู้กับน้องสาวคนนี้บอสคนสุดท้าย
เอ้ยขอสู้ด้วยเพราะว่าฉันก็มีชื่อเสียงมากกว่าเขาแล้ว
โดนพวกเราเล่นแน่น้องสาว
เอเลนาบอกด้วยนะว่านายชนะหรือไม่นะเอเลนาบอกฉันด้วย
โอเค
มาทุกคนครับสู้น้องสาวคนนี้น้องสาวถึงแม้จะเป็นมีความสวยแต่ผมก็มีความหล่อ
ถึงจะสวยแต่ผมหัวโตนะครับนี่ชนะ
อุ้ยเลยชนะแล้วเลย
สบายสบายจะเกิด
มาฉันก็ชนะด้วยว่ะ
โอ้ย โอ้ยฉันไม่ค่อยแปลกใจนะเพราะเอเลี่ยนน่าจะเป็นแบบของที่คนอยากดูมากกว่าสาวสวยอ่ะ <laughs> เอเลี่ยนแปลกกว่า
ของฉันหายาก
ก็จริงนะคนดูชอบดูอะไรแปลกๆอะเนาะฉันว่าพอรู้สึกว่าด้านซ้ายทุกคนครับมันบังตาผมมากเลยว่ะพวกนายเห็นไหมมันเขียนว่า only 29 Robux อะเห็นไหม
นายจะแก้ปัญหาด้วยการซื้อมันนะเจ้ากบนายพูดแบบเนี้ย
ซื้อเพื่อให้ตรงด้านซ้ายมันหายไปจะได้ไม่บังตาฉันนี่แหละวิธีคนรวยในการแก้ปัญหา
โอ้ยโอ้ยแล้วอยากจะบอกว่าไอ้ตรง reward อะฉันได้ของแล้วนะนี่กดรับเลย
อะไรมีบอกแค่นี้หรอ
ใช
นี่นายบอกแค่นี้
่
มีอะไรบอกที่มันดูรวยกว่านี้ไหม
โอ้ย มันเป็นสุ่มผู้ติดตามนะมีเมสซี่เป็นผู้ติดตามพวกเราด้วย
อ๋อ
เฮ้ย อ๋อนี่หรอตรง reward นี่หรอ
ใช่ตัวลุงๆอาจจะกรอบอ่ะ
ใช่เลย
เดี๋ยวลองเปิดดูซิทุกคนครับว่าเราจะได้อะไรมา
เจอ
อุ้ยได้เป็นชายเท้าโตมาว่ะ epic ซะด้วยอ่ะ
คนเดียวกันเลยอ่ะ
ฉันได้ผู้ช่วยชีวิต
และก็แชมป์เนี่ยทุกคนครับเรามีถึง 5,000 แล้วเรียบร้อยผมก็จะทำการไปโลกต่อไปไปกันเถอะพวกนายไปดูซิว่าคู่ต่อสู้ของเรานั้นเป็นใครนะต่อไปอ่ะมา let's go นี่ใช้ 5,000 ซื้อมาเลยทุกคนแล้วก็ teleport ไปเลยมาดูซิว่าเอ้ยเป็นสเตดิโอว่ะที่เรากำลังจะไป
เฮ้ย
ว้า
ว้าวเฮ้ยนี่มันเหมือนยูทูบเบอร์ตัวจริงเลยเนี่ยฉันว่านะเนี่ยจะจำได้เนี่ยมี
ว โอ้ย
MrBeast ด้วยนะครับผม
อันนี้ MrBeast ยอด sub ตกเออ
ปกติ MrBeast ต้องเป็นระดับแบบว่า300 ล้าน400 ล้าน
สัตว์เลี้ยงนี่อย่างแพง
สัตว์เลี้ยงถูกสุดเท่าไหร่วะของโลกนี้อ่ะ
7,500จะกรอบ
อุ้ยแพงกว่าที่เราใช้เดินทางมาโลกนี้อีก
และสูงที่สุดของสัตว์เลี้ยงนี่คือ200,000แล้วก็อีก25,000โอ้ย
ไอ้ตรงซ้ายบนนะทุกคนพอฉันซื้อไปเพิ่มมันอันใหม่เข้ามาว่ะ
ฉันว่าไม่ควรซื้อนะเนี่ยได้แค่น้ำยาไข่กับสปิน2เองอ่ะ
ธรรมดา
งั้นปล่อยให้มันรกไปเนาะ <laughs> เฮ้ยมันมีไข่ Robux ด้วยนี่นาทำไมพวกนั้นไม่บอกฉัน
อ้าวฉันก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยแหละ
ถ้าเกิดว่าฉันได้คุณ MrBeast มาเป็นสัตว์ของฉันเนี่ยน่าจะดูดีแน่นอนนะฉันว่าเราลองเปิดดูแล้วกันไข่ Robux คุณ MrBeast ผมขอคุณเถอะมาเป็นลูกน้องผมเถอะ <laughs> ลองดูทุกคนครับว่าไข่นี้ผมจะได้อะไร
ฉันว่านายได้ทำเครื่องหมาย
แถมแถมแถมโอ้โหได้คนนี้มาทุกคน
ไอ้แล้วพวกนายจะ rebirth ไหมอ่ะ
ไหนลองกดเลยดิ rebirth ใช้อะไรอ่ะพวกนาย
ใช้ถ้วยอ่ะ
มันใช้แชมป์อ่ะ
จะไม่หายใช่ไหมไอ้ความดังของเราเนี่ย
นั่นเด็มันจะมีอะไรหายหรือเปล่า
ต้องลองดูดีๆ
ไม่สนแล้วฉันขอกดก่อนเลยเดี๋ยวฉันพิสูจน์ให้ rebirth เลย ผู้ติดตามลดแต่ว่าก็ได้เพิ่มเร็วเหมือนกันนะ
สรุปมันลดใช่ไหมผู้ติดตามเอ้ยแต่เร็วจริงว่ะดูสิ
เฮ้ยขึ้นไปแสนแล้วอ่ะตอนนี้งั้นฉัน rebirth ด้วย
นี
rebirth rebirth ด้ว่ยกดตรงไหนวะศักยภาพโอเคนี่แปลงร่างแปลงร่าง
โอ
อ้า
้ ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในขั้นผู้สร้างเนื้อหาแล้วอ่ะ
ว้าวโอเคฉลามเนี่ยบอกว่านายเป็นผู้สร้างเนื้อหาใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะเจ้ากบ
แล้วนายหาเจอหรือยัง
ไม่ได้หาแบบนั้น
คนแรกระดับง่ายฉันจะสู้พวกนายเป็นกำลังใจให้ฉันด้วย
เอาแล้วเลยเจ้ากบสู้ๆ
พยายามเข้า ไปให้ถึง MrBeast เลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาไลฟ์สดนะครับผมมาแข่งคนนี้นะครับผมบอกเลยว่าชนะแล้วว่ะเฉย
โอ้โห
ชนะอย่างง่าย
ก็คนมาระดับเทพอะเนาะเดี๋ยวต่อมาเลยคนนี้เลยเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามา live stream กับน้องสาวผมฟ้านะครับผมบอกเลยว่าผมนั้นรักคุณจุ๊บจุ๊บ
ฉันว่าฉันจะเก็บไว้สู้กับ MrBeast คนเดียวเลยอ่ะไม่อยากสู้กับคนอื่นนะเจ้ากอบ
เอางี้ไหมเดี๋ยวเรารอสู้ MrBeast แบบว่าต่อไปเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าคนที่เหลือนี่คือมันง่ายเกินว่ะ
เอาล่ะอีกสักพักเราจะได้จัดการนายสัตว์แล้วนะ
นายสัตว์ <laughs> ชื่อภาษาไทย <laughs> รู้สึกไงบ้างเล่นกับชื่อนี้นายสัตว์
พอได้ยิ้มกุ้มกิ่มมาจะกอบ
<laughs> แต่อีกไม่นานทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีชื่อเสียงคือ10 ล้านแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอกับ MrBeast ในชีวิตจริงอาจจะสู้ไม่ได้ทุกคนครับแต่สู้ใน Roblox สู้ได้แน่นอน
แถมไลฟ์สดทีเนี่ยฉันว่าคนดูเยอะกว่าคลิป MrBeast อีกอ่ะ
ใช่
พวกนายลองดูพวกคำพูดตอนที่เรา live stream เนี่ยบางทีก็พูดซ้ำยาวๆเลย <laughs> อาราพวกพวกอาราพวกพวกอาราพวกพวก
แล้วลืมดูเลยอ่ะพวกนายว่าโลกต่อไปคือไปทางไหนอ่ะเราจะได้รู้ว่ามันใช้ถ้วยเท่าไหร่ทางนี้ป้า
น่าจะตรงนี้อ่ะโอ้
โอ้ยจาก
ย
5,000 ถ้วยคือกลายมาเป็น20 ล้านถ้วยโอ้ my god
เยอะไปไหมเนี่ย
นี่กะให้พวกเราผ่านไปไหมเนี่ย
เฮ้ยแล้วเหมือนว่าฉันจะสามารถสู้ MrBeast ได้มีใครสู้ได้หรือยัง
เอ้ยฉันยังสู้ไม่ไหวเลยอ่ะจะกรอบ
ฉันเพิ่ง7 ล้านเนี่ยสงสัยต้องจัดการคุณสุดขีดนี่ก่อนเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันสู้ MrBeast ไหมลองดูไหม
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
คุณ MrBeast คุณทำคลิปได้ดีมากแต่ว่าผมก็จะชนะคุณได้ในวันนี้ผมจะเรียก FC มารุมคุณมา FC ครับมาช่วยผมดูหน่อยครับคลิปนี้ครับผมจะสู้ MrBeast แบบสุดมัน
โอ้โห
มันจริงมันจริงนี่ไงผมชนะ MrBeast ว่ะเฮ้ย
โอ้ย
สุดยอดไปเลย
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นผู้ใดอย่างน้อยในชีวิตจริงเรากำลังจะตกอับแต่ใน Roblox เราก็ยังทำให้เรามีความสุขได้อยู่ <laughs> ทุกคนครับช่วยดูคลิปในชีวิตจริงผมด้วย
ตอนจะไลฟ์สดเนี่ยมีผู้คนเข้ามาดูประมาณ 400M อ่ะโอ้ยเยอะมาก
โอ้ ยอย่างเงี้ย
ถามจริงว่าโทรศัพท์ไม่ระเบิดเลยหรือไงว่าคนดูเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไม่แหลกบ้างหรือไง
MrBeast ช่องจริงไลฟ์สดจะไม่ขนาดนี้เลย
ใช่เฮ้ยพวกนายอย่าลืมนะว่ามีอัปเกรดผู้เล่นด้วยว่าตรงนี้เพิ่มโบนัสหัวใจช่องเก็บสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีเพิ่มโอกาสอัญมณีด้วยนะเว้ยไอ้อันสุดท้ายมีด้วยเพิ่มโชคแต่เพชรนี่คือใช้เยอะมากทุกคนเดี๋ยวผมกดเอาเป็นเพิ่มหัวใจกันละกัน และหลังจากนั้นทุกคนเดี๋ยวเราก็มาปั๊มสู้ MrBeast รัวๆเพื่อเก็บถ้วยละกันรอบหนึ่งนี่คือได้เท่าไหร่นะ MrBeast อุ้ยได้ 5M อ่ะเอ้ย 20M ก็ง่ายๆดิ
ก็แป๊บเดียวดิถ้างั้น
แป๊บเดียวเราก็ไปโลกใหม่ได้แล้วทุกคนเพราะว่าได้รอบละ 5M ช่วยเลยอ่ะทุกคนสู้ MrBeast แล้วเนี่ย 10M แล้วเนี่ยขอบคุณคุณ MrBeast ที่ให้ถ้วยผมเยอะขนาดนี้
นายไม่รู้สึกขี้เกียจล้างบ้างเหรอจะกบถ้วยเยอะขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่คือการไลฟ์สดทำหน้านิ่ง
<laughs>
<laughs> คนดูเยอะมากเลยของฉันแบบคนดูหลัก billion นะเมื่อกี้
โอ้โห เฮ้ยแล้วตอนเนี้ยฉันอยู่ระดับซุปเปอร์สตาร์แล้วนะ
โอ้
ว้าวซุปเปอร์สตาร์หลาม
และฉันคืออะไรเนี่ยไอคอนวัฒนธรรมเป็นของวัตถุมงคลอ่ะ
เฮ้ยไอคอนวัฒนธรรม <laughs> อ่ะเดี๋ยวฉัน rebirth บ้างละกันนะ นี่ rebirth ไปเลย กดรัวๆเลยทุกคนครับเพราะว่าผมมีถ้วยเยอะมากชื่อครัวเรือนอ่ะนี่ยศฉันเหรอ
อันนี้ช่องทำอาหารหรือเปล่า
นั่นสี่ครัวเรือนเดี๋ยวเรามาโลกต่อไปแล้วทุกคนครับเก็บคนแล้วเรียบร้อยทั้ง3คนไปกันเลยพวกนาย let's go
ขอดูหน่อยซิที่ต่อไปจะเป็นที่ไหน
สนามบาสเกตบอล
จะมีศัตรูโหดกว่า MrBeast ที่สนามบาสเกตบอลเหรอเนี่ย
เฮ้ยดูดิคนสุดท้ายคือเป็นเหมือนนักบาสชื่อดังหรือเปล่าน่ะ
เฮ
เอ้้
ย
ย
10 billion ทุกคนถ้าเก็บได้คือก็สู้เขาได้เลย
และคนที่สี่นี่คือกรรมการ WWE
เก็บเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ rebirth ไปเรื่อยๆแต่จะว่าไปทำเป็นเล่นนะเว้ยพวกนายคนแรกก็89ล้านแล้วว่าชื่อเสียงอ่ะ
เอ้ย
ด่านต่อไปต้องใช้ถ้วยประมาณ2 trillion win อาจจะดูมันเยอะนะแต่พอเราถึงจุดนั้นจริงๆอาจจะน้อยก็ได้เหมือนในก่อนหน้านี้20ล้านนะเนาะ
ฉันหวังว่าฉันจะรู้สึกแบบนั้นด้วยนะ แบบรู้สึกว่ามันน้อยอ่ะ
ลองเปิดไข่ดีกว่าทุกคนวันนี้ผมแทบไม่ได้เติมไข่อะไรมากเลยนะคะเพราะว่าเกมมันเล่นง่ายดีนะไม่ต้องเติมเยอะนี่ได้คนนี้มาแซก
ไข่บาสเกตบอลมีนารูโตะด้วย
พวกนาย <laughs>
เฮ้ย
เล่นมาได้สบายทุกคนครับเพิ่งจะเห็นว่ามันมีเส้นทางให้เราได้ซื้อได้ด้วยเดี๋ยวผมซื้อเป็นอันที่แพงที่สุดของเงินผมโอเคซื้ออะไรมันใช้ถ้วยในการซื้อนะครับ
ว้าวของฉันซื้อได้
ว้าว
2.5M มาเส้นทางกลางวัน
นี่ไงทุกคนครับเส้นทางของเรานี่ฉลามมาเดียวกับฉันเลย
อ้าวกลางวันเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยฉันใช้กลางคืน
ไหนเนี่ยลองวิ่งดูติดตั้งยังเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยนี่ติดหรือยังเนี่ยอันนี้นี่ติดแล้วนี่
โอเค เพิ่มความออร่าของคนดังได้เวลาสู้คนแรกของโลกนี้แล้วทุกคนชนะแน่นอนนะเพราะว่าผมมียอดผู้ติดตามเยอะกว่าเขาเยอะเลย
ว้าว ไอ้จัดการไอ้เจ้าพัดลมนี่ซะ
นี่กดคลิกไปโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย live stream แบบหัวหมุนเมื่อกี้เดี๋ยวคนที่เหลือทุกคนครับเราอาจจะไม่ต้องสู้ให้ดูก็ได้นะมาสู้แบบคนสุดท้ายดูเลยดีกว่าเนาะฉันว่า
เจอบอสของแต่ละที่ไปเลยดีกว่าจะเกือบ
ระดับเทพอะทุกคนแบบข้ามขั้นเลยสู้คนแรกแล้วไปคนสุดท้ายเลยพ่อนายว่าฉันซื้ออันนี้ดีไหมอะสัตว์เลี้ยงเอลเว้ยอันนี้1,399คือมันเป็นในระดับที่ไม่ถูกไม่แพงกลางๆ
ขนาดนี้ยังไม่แพงเหรอเนี่ย
เออนี่กลางๆของนายได้เป็นพันเลยอ่ะ
ไม่คือถ้าเทียบกับน้องผู้หญิงข้างๆเนี่ยมา 3,299 ไงแล้วถ้าเทียบถูกสุดมันก็ถูกไป499อันนี้ก็เลยเป็นระดับกลางๆ
อ๋อ
และประเด็นคือสัตว์ตัวเนี้ยมันคูณ 35,000 เลยนะถ้าเทียบกับสัตว์ตอนนี้ของฉันน่ะไม่รู้กี่เท่าอ่ะ
เฮ้ยอาจจะเทพก็จริงนะ
ตอนนี้สัตว์ของฉันยังไม่ถึงหลักร้อยเลย
ของฉันก็ไม่ถึงหลักร้อยเหมือนกันฉันจะลองซื้อดูแล้วมาดูซิว่าผู้ติดตามนั้นมันจะเยอะเร็วแค่ไหนอันนี้ผมลองลงทุนดูนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยทุกคนยอมลงทุนเลยนะเนี่ย กดเฮ้ยผู้ติดตามคือรอบนึงนี่คือ200ล้านโอ้ยมาเป็น2 billion แล้วแป๊บเดียว
โอ้ยขึ้นอย่างไวอ่ะ
โอ้ ย
คุณเจอผมแน่
นักบาสหรือจะสู้นักบัก
เออ
ตอนนี้ก็ต้องร้องไห้แน่นอนอ่ะ
นี่ อู้แล้วดูนักบากชนะ
เอ๊
เฮ้
อะไรไงอ่ะไปเลยไหมล่ะ
ฉันว่าไปเลยดีกว่าเริ่มเบื่อแล้วคนดูก็คงเบื่อแล้วล่ะ
ใช่มันเดิมๆแล้ว
ถ้าเกิดว่ารอให้ฉลามกับเอเลี่ยนสู้นี่คือน่าจะนานนะทุกคนครับเดี๋ยวนายไปสู้กันทีหลังแล้วกันเนาะสำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะไปแล้ว
บ๊ายบา
บายบาย
ย
ขอบคุณสัตว์ตัวเมื่อกี้ที่ทำให้ผมนะจบคลิปได้เร็วขึ้น
ซื้อปุ๊บจบปั๊บเลย
ใช่
เจ้ากบได้น่าจะซื้อตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปนะ
เออว่ะถ้าซื้อแต่ตอนเริ่มคลิปนี่น่าจะจบเร็วกว่านี้ไปแล้วทุกคน
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน